สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายการนั่งเล่นกับแมวอยู่ดีๆ ตรงนี้ยายการทิ้งเศษอาหารลงมา เขาก็เลยมาหากิน เศษอาหารจะออกมาเยอะแยะเลยเพื่อนๆจ๋า ดูตรงนู้นจะเป็นก้างปลานะ กินอยู่ ตรงนู้นก็กำลังหาอยู่ ใช่หอยทากไหมเพื่อนๆ ดู เยอะแยะมากเลย บรรยากาศหลายอีหลีหอยอันนี้ มึงตัวนี้เนี่ย มึงตัวนี้เนี่ย กำลังคืบหาเนื้อกิน ฮะ หลายอีหลีเลยพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง พี่ตัวหนึ่ง อุ้ย ไอเลย ป๊าด อุ้ย พี่ ออกมาหลายคักเถอะวะ ป๊าด โถ่พี่น้อง หอยละ หอยทากบรรยากาศมันมาหลายคักแถมดู นี่ไหม กำลังอันนั่นเลยคุณ อุ้ย หลายคักแถวะ
กินต้นไม้
มันออกมาผิดปกติอีหลีเด้ มันฮ้อนไหมพี่น้อง อากาศฮ้อนไหม ตัวหนึ่ง หลายคักแถวะ เจ้านินก็มาดูกับแม่ เจ้านิน พี่อยู่บนตอไม้พี่น้องต้น ป๊าด หอยมันฮ้อนแม่ มันบ่เคยออกมาหลายปานนี้เด้พี่น้อง นี่ก็คือเจ้าปลาโอ ปลาโอ ปลาโอไม่สนใจใครทั้งนั้น เพราะปลาโอเขาทำหมันแล้วก็นอนอย่างเดียว ป๊าด เพื่อนๆ คือออกมาหลายคักแท้บุมื้อนี้แหม หลายอีหลีเลย นี่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ป๊าด พี่น้องจ๋า ให้พ่อใหญ่หมายเก็บมาร่วมกันบังหัน เออ ซุ่มให้เบิ่งคักๆ มันกอดกันอยู่ หลายคักหลายแน่ คือหลายคักแท้ มื้อนี้อากาศมันร้อนผิดปกติ ยายกานก็ยังนอนบ่ได้ ร้อน ออกมานั่งอยู่ข้างนอก ขนาดนั่งอยู่ข้างนอกเหงื่อซัดออกเลยนี่พี่น้อง จ้า ผู้ใดมาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งก็จักสิถ่ายหยังล่ะ เข้าป่าก็บ่ได้ มันร้อน ฝนบ่ตก คันฝนตกก็สิมีเห็ดมีหยังออกอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่ายไปตามธรรมชาตินี่ล่ะ ดอกไม้ยามคืนยายกาน สวยสดงดงามเลย เต็ม เต็มเลย ออกดอกเต็มหมดเลยพี่น้อง งามคัก